สวัสดีค่ะวันนี้พบกับคุณยายแดงอีกแล้วค่ะ คุณยายแดงสิพามาเห็ดกระถางปลูกผักแบบประหยัดค่ะพี่น้องค่ะ โดยใช้วัสดุเหลือใช้ค่ะ นี่ค่ะ กระถางผลไม้ค่ะ ที่เขาที่แม่ค้าเขาทิ้งแล้วค่ะ เยอะแยะตามตลาดค่ะ แม่ค้าบางคนเพิ่นกระถิ่มค่ะ บางคนเพิ่นก็ขายค่ะ แต่ขายในราคาถูกค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหน้าตากระถางปลูกผักของคุณยายแดงว่ามันสิเป็นตาเห็ดตามคุณยายแดงบอก เดี๋ยวคุณยายแดงสิพาไปเบิ่งก่อนที่คุณยายแดงทำไว้ก่อนแล้วค่ะ คุณยายแดงเอาไว้ทางโน้นค่ะ ไปเบิ่งกับคุณยายแดงเลยค่ะ อันนี้เป็นกระถางที่คุณยายแดงใส่ดินไว้แล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ปลูกผักค่ะ เดี๋ยวคุณยายแดงสิพามาเบิ่งทางนี้ค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะกระเซ้าค่ะพี่น้องค่ะ แต่คุณยายแดงไม่หยุดคลิปค่ะ คุณยายแดงเดินต่อเรื่อยๆค่ะ มาเบิ่งค่ะ คุณยายแดงปลูกไปเบิดกระถางน้อยกระถางใหญ่พี่น้องค่ะ อันนี้เป็นกระถางเล็กค่ะ อันนี้เป็นต้นหอมค่ะ คุณยายแดงก็ปลูกไว้ค่ะ ทดลองเบิ่งพี่น้องค่ะ ว่าอันใดมันคัก อันใดมันบ่คัก อันนี้ก็คักคือกันค่ะ แต่พูดถึงเรื่องประหยัดจะตัวนี้ประหยัดกว่าค่ะ ต้นทุนต่ำค่ะ ปลูกใส่ตะกร้าส้มนี่มันสิประหยัดกว่าค่ะ ประหยัดดินด้วยค่ะ ประหยัดเงินด้วยค่ะ แล้วมันก็สวยเหมือนกันค่ะ ขายได้ราคาคือกันค่ะ การเคลื่อนย้ายก็สบายค่ะ อยากย้ายไปใส่ก็สบายค่ะ แล้วหน้าแล้วหน้าอันปากกระถางนี่ก็กว้างค่ะ เราสามารถบรรจุผักได้หลายกว่า กระถางกลมๆแบบนั้นค่ะ เนื้อผักเขาสิได้หลายกว่าค่ะพี่น้องค่ะ คือผักหอมปีนี่ค่ะ เขาสิปลูกได้หลายต้นค่ะ เอาจนแน่นก็ได้ค่ะ อันนี้คุณยายแดงเพิ่งปลูกค่ะ ยังบ่ออกแม่แพร่ลูกปานใดค่ะ ปลูกงามยามใดกับพี่น้องมาจับเอาจับเอาค่ะ รู้สึกว่าได้ขายดีค่ะ เพราะว่าขายในราคาไม่แพงค่ะ เพราะว่าคุณยายแดงได้กระถางต้นทุนต่ำค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นหอมค่ะ อันนี้เป็นกะละมังค่ะ คุณยายแดงซื้อมายี่สิบบาท มาใส่ดินเข้าไปแล้วก็เป็นมูลค่าสี่สิบบาทค่ะ เพราะว่าดินถุงละยี่สิบบาทค่ะ แต่กระถางผลไม้นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ คุณยายแดงซื้อมาสามบาทค่ะ กระถางละสามบาท ใส่ดินเข้าไปยี่สิบบาทก็เป็นยี่สิบสามบาทเองค่ะ ต้นทุนต่ำค่ะ คุณยายแดงก็เลยเลือก เอากระถางผลไม้มาทำเป็นกระถางปลูกผักค่ะ เพราะว่ามันต้นทุนต่ำค่ะ แต่มันก็ดูดีอยู่ค่ะ พอเราปลูกผักเสร็จแล้วมันก็ดูดีมีราคาขึ้นมาค่ะ ขายก็ได้ราคาคือกันค่ะ กับกะละมังแนวนี้ค่ะ ขายกะละมังราคาเท่าใด ขายกระถางส้มก็ราคาเท่านั้นค่ะ เพราะว่าบรรจุผักได้เท่ากันค่ะ ได้สิบกว่าต้นคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ได้สิบกว่าโกค่ะ อันนี้ก็สิบกว่าโกค่ะ อันนี้ปลูกก่อนค่ะ เลยสวยก่อน อันนี้เพิ่งปลูกค่ะ เดี๋ยวก็เต็มกระถางคือกันค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเหตุผลที่คุณยายแดงมาทำกระถางต้นทุนต่ำค่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดคือคุณยายแดงก็ได้เด้อค่ะเด้อ ปลูกอยู่บ้านบ่ได้ปลูกขายก็ได้ค่ะ ปลูกอยู่ไสอยู่ไร่อยู่นาก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ทีนี้คุณยายแดงสิพามาเฮ็ดกระถางต้นทุนต่ำค่ะ ไปกับคุณยายแดงค่ะ ไปทำต่อเลยค่ะ อันนี้เป็นตะกร้าส้มค่ะ ที่แม่ค้าเขาบ่ต้องการแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ เอาตะกร้าส้มมา อันนี้สแลมค่ะ สแลมเก่าๆค่ะ คุณยายแดงมีสแลมหลาย สแลมเก่าคุณยายแดงบ่อึด กรรไกรค่ะ เอาตะกร้าส้ม เอาตะกร้าส้มมาวางค่ะ วางใส่สแลม เพื่อเฮาสิวัดความพอดี เวลาเราตัดออกมามันจังบ่ลื่นบ่เหลือ วางไปค่ะ วางไป ให้พอดีฝ่ามือค่ะ ตรงช่องว่าง ให้พอดีฝ่ามือ คุณยายแดงสิเฮ็ดที่เดียวหลายๆอัน จังคุ้มค่าในการทำค่ะ พี่น้องค่ะ วางให้มันพอดีพอดี ให้มันเหลือ เหลือ ข้างละนิด เหลือเท่าๆกันค่ะ กรรไกรตัดเลยค่ะ กรรไกรก็บ่อยากเข้าปานใด ตัดเลย ตัดไปนี่ ตัด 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 ตัดไปนี่แหละค่ะ <laughs> ตัดก็บ่ขาด เอาวางใส่นี่แหละค่ะพี่น้อง วางลง บ่พอดีค่ะ เอา เอา เอาจนมันพอดีพวกพี่น้อง นี่ค่ะ แบบนี้แหละค่ะ ง่ายๆ สบายๆ ประหยัดประหยัดค่ะ
คุณยายแดงดีใจหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะที่เพื่อนๆเข้ามาชม เข้ามาให้กำลังใจคุณยายแดงค่ะ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามค่ะ พบกับคุณยายแดงคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ